สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมนี่เรามาขายนะครับ สวัสดีครับเอาขาหลุดหายไหมไหม อ้าวขาหลุดครับผม ขาหลุด เดี๋ยวแป๊บนะครับ <laughs> นี่นะคะ เห็นแล้ว โอ้ เกือบล้ม นี่ อันนี้แปลงร่างได้นะครับเนี่ยถอดนี้ออก โอ้ยเดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่มีโพลีด้วย นี่คือรอยนะครับ ในรอย ผมรอยเป็นแผลไม่รู้ครับ <laughs> โอ เค นี่มาเซฟฟี่นะครับเนี่ย นี่ถอดนี้ออกด้วยนะครับ นี่ ห่างวินมิน นี่ออก <laughs> นี่ถอดนี้ออก เดี๋ยวผมเพิ่งอาบน้ำมา นี่การแปลงร่างทำแบบนี้นะครับ นี่ทำแบบนี้ อันนี้ แบบนี้ นี่ แล้วก็เสียบเข้าไป แบบนี้ นี่ แล้วก็เก็บข้อมือเนี่ย มันจะมีที่ล็อกข้อมืออยู่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมข้อมือแล้วเก็บเข้าไป แล้วก็ หุบเข้าไป ใช่ไหมเฮ้ย พลาสติกก็แน่นดีนะครับเนี่ย แต่ไม่ใช่ นี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวผมทำหมด โอเค ส่วนขาต้องทำแบบนี้นะครับ หมุนก่อนหมุนก่อน อันนี้ต้องหักนะครับ มันอ่อนแอของผมอะ มันอ่อนแอ มันต้องหมุนจริงๆแล้วอะ แต่ผมทำแบบนี้อยู่ตลอดไปเลย วันนี้ผมจะถ่ายคลิปนานเหมือนไทยเบอร์เลกิวนะครับ นี่ ออกเห็นไหมนี่ออก ออกแล้วก็ถอด แล้วก็ถอดเห็นไหม นี่ แล้วก็แบบนี้ ออกนี่ มันจะเป็นแขนแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็แปลงร่างได้นะครับแต่ มันแปลงร่างยากไปหน่อย นี่ อันนี้ต้องแปลงร่างยากไปหน่อยครับ นี่อันนี้ นี่หุบเข้าไป นี่หุบเข้าไป แล้วก็ เสียบเข้าไป แล้วก็อันนี้ หุบเข้าไป เนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะครับเนี่ย จะมีช่องเหมือนรอยนี่แหละเนี่ย ของแท้นะครับ แขนของมันอีกข้างนึงก็ทำเหมือนเดิม นี่ ส่วนขา ต้อง อันนี้ก่อนดึงอันนี้ก่อนเนี่ย ดึงเนี่ย นี่แล้วก็หมุนขา นี่ นี่แล้วก็เอาแบบนี้นี่ เห็นไหมเนี่ยทำแบบ นี้ นี่ ต้องทำแน่นๆหน่อยครับเนี่ยแปลงร่างยากผมบอกแล้ว นี่ นี่ ก็เป็นรถแบบนี้เลยครับติ้ง เอ้ย โทษทีครับไม่ใช่ นี่ครับชื่อผมอ่ะ เนี่ยชื่อผม นี่ PHUKHAO จบ เนี่ยอันนี้ผมแสดงไปแล้วอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมแสดงไปแล้ว เนี่ยเนาะเนี่ยผมแสดงไปแล้วอ่ะ ถุงเราถุงเรา ถุงเราเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวแป๊บ ขอถุงมันนะแม่ ขอถุงมัน เหลือเก้า
ไปไหนอะนี่ตะกร้าของเล่นหนูอยู่เนี่ย
อ๋อ
ถุงใส่อุปกรณ์เหรอ มีไหม
รู้ไหมว่าเมื่อกี้ผมไปไหนมา ผมขึ้นบันไดอะครับ <laughs> ผมมั่วตัว เก็บก่อน เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ ไม่ใช่เจอกันพรุ่งนี้ โอ้ผมซื้อของเล่นใหม่มา บ๊ายบายนะครับ <coughs> สปะ เออ สวัสดีครับไป SPD เอ้ยสวัสดีครับ เอ้ยสวัสดีครับแบงค์